ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ลา <laughs> ลาแล้วโคกหนองนา
ลาไปไหน ลาแล้ว
<laughs> ไปแล้วไปเลย
ลาแล้ว
<laughs> ไปแล้วไปรับไม่ต้องกลับมา
ไปแล้วไป 2 วัน
<laughs> ส่งย่าขึ้นรถก่อนนะ FC ย่าไป
ไป2 วัน
กลับกกอกไปทำธุระนะคะ
ไป2 วัน
จ้า อ้าวสิครับรถบ่
เข้าทางนี้
<laughs> เข้าทางนี้เข้าทางไหนก็ได้ ก็มีบ่าวนุกับป้าแตนนะคะ FC เนาะ
อยู่ข้างในรถ
ใช่ก็ไปรับมินน้อยด้วยนะคะวันนี้
กลับมาก็จะมีเอ็ดมิน้อยนะคะไปแล้วนะคะ
แอดมินน้อยจะมาแล้วสวก็ไม่เงียบไม่เหงาแล้วนะคะ
ไปแล้วไปแล้ว
มินน้อยไปก็เงียบแล้วบ้านนี้ค่ะ
ไปแล้วนะคะ ทะเบียน6012จำไว้
<laughs> จำไว้
เข้าเข้าออกออกเป็นปริศนา
ไปแล้ว <laughs>
ไปแล้ว
รถคันนี้มาแปลกๆบ่
เข้าออกวันไม่รู้กี่รอบมาแปลกมาก
ยาชิก็ลาโคกหนองนา2 วันนะคะ
แล้วนะคะ
ตอนนี้ยังไม่ไหวนะเดี๋ยวอีกหน่อยเถอะ
ตอนนี้กำลัง
ทางไม่ค่อยดีไง
ไป เย็นนี้ก็กลับ
ส่วนลุงช่างก็ปูกระเบื้องต่อนะคะ
หนูนี้
วันนี้น่าจะเสร็จ บรรยากาศที่โดมโอ้เห็นแต่รถมินน้อย
อย่างนี้แหละ
<laughs> รถหลายคันเหลือเกินนะคะเดี๋ยววันนี้ก็มา ขี่ต่อนะคะ ไป
มึง
อุ้ยมันอ้วนจริงๆเนาะ
จริงๆนะเอาไปต้มยำไหม
เออมีแต่เนื้อล้วนๆเลยแปะเอ้ย หมามันอยู่กับคนมันก็สนิทกับคนเนาะ บรรยากาศที่หนองนานะ FC นะคะลมพัดวีวีนะคะพี่น้องแต่ว่าสายมาอากาศก็เริ่มร้อนนะคะ เมื่อเช้าขี่รถมาโอ้โหหนาว
เดี๋ยว
หนาว
แต่ว่าเช้าที่นี่
มันมีหมอกลงด้วยไงเมื่อเช้า
บรรยากาศกำลังดี
ใช่ ไม่ถ้าไม่ขี่รถมันก็ไม่หนาวไง ขี่รถลมมันก็โกกด้วยแล้วก็ เมื่อเช้าหมอกลง ตอนนี้นะ FC ลมพัดวีวีเลยนะคะ ไม่ต่อคลิปไม่ ป้าไทยบ้านก็อยู่ที่โดมนะ FC นะคะป้าสาก็จะกลับเนาะไปช่วยงานลุงเสือนะคะ โอ้ยเอาอันนี้ก่อน เอากล้วยก่อนเผื่อมีใบตองจะทำข้าวต้ม แต่ว่าใบตองก็อืดอืดยามแรงนะ กล้วยก็โอ้ผูกเชือกไว้อย่างดีงอมแล้วนะ FC นะคะ กล้วยหอมนี่ก็ไม่สุกสักทีเลยบ่
กล้วยหอมเนี่ยมาปลูกเองเด้
มัน นานสุกเด้กล้วยหอม กลับละ ไปช่วยงานลุงเสือก่อน ยามใดสิแล้วบ่นี่ แดดนะคะ FC นะคะ ภาษาก็จะเดินทางกลับเลยนะคะ ไปช่วยงานลุงเสือต่อ หลังจากฝนตกนะคะ แดดก็ออก โอ้ย ภาษาวาสัน <laughs> แม่ดางมงัวงมงัวเฮ็ดหยังน้อ ขยันแท้ <laughs> ปลูกดอกหยัง ป้าดาแกขยันปลูกนะคะ FC ไม่ว่าจะปลูกผัก ไม่ว่าจะปลูกดอกไม้นะ โอ้ ดอกเสี้ยน
เสี้ยนไทยก็ให้ภาษาเอาไปคั่นส้ม
เนาะ <laughs> ปลูกไปปลูกแน่มันกินบ่เป็น
เอามันก็ความสวยงาม
<laughs> เอาไม่ได้เอากินติว่าปลูกทีหลายมันดอกบ่ใหญ่
เอาไว้ใส่ส้ม
คือปลูกทีแท้
เอามันบ่มี
เปลือง มันบ่มีพื้นที่ติ
พื้นที่เรามีน้อย เราก็เอายัดไว้ให้มันแน่นเลย
<laughs> ผู้น่า อันนี้ก็สิได้ออกอีกแล้วติ ดาวเรืองนี่
เออ ดาว
เอ้ย บ่อึดแต่ดอกไม้สิปลูกพุ้นน่ะ ดอกเสี้ยนฝรั่งนะคะ FC ของข่อยอยู่เฮือนนะต้นหนึ่งนะ มันมีต้นเดียวเนาะ โอ้ย ต้นบักใหญ่หนึ่ง
ต้นใหญ่เลยบ่
โอ้ย
พุ่มใหญ่เลยบ่
พุ่มบักใหญ่แล้ว
แตกกอ
บัดนี้ดอกมันก็ โอ้ย พุ่มบักใหญ่บักใหญ่
นั่นน่ะแหละ
ดูทางแตกแขนงบาดนี้
คันมันดินงามนะ มันอันนั้นได้นี่
บ่ มันต้นเดียวแม่ดา
กับมันต้น เออ บ่แม่น คันมันดินงามนะ มันต้นใหญ่ได้ค่ะ
เออ โอ้ย ดินนี่แหละมันงาม
ต้นใหญ่ต้นสูงท่วมหัวเฮาพู้นแหล้ว
ดินนี่แหละมันงาม มันสุ่ม อยู่เฮือนน่ะ แบบว่าเฮาถมเด้ มันเป็นลูกรังเด้
บ่แม่น อันนี้ก็ข่อยอัดน้ำ ข่อยขุดเมื่อคืนนี้จนว่าดึก
บ่
เออ ขุดเอาหมักน้ำไว้
เออ
น้ำไว้ มันดินฮอดบ่เข้าได้นี่ คันบ่ขุดน่ะ
แม่นหั้นแหล้ว มันแจบเนาะ
น้ำฮอดบ่เข้า มันแก่น ข่อยก็เลยขุด
คืออัน
แช่น้ำ
อันลูกรังคือกัน และหดน้ำแห้งแจบลงแจบลง แน่นติ๊ก
แน่นเนาะ
เฮาหดน้ำผัดเปียกแต่ทางเทิงว่านี่ ทางใต้มันก็บ่ซึมลงไปแล้ว ดินมันแน่น
ขุดจนว่าเมื่อคืนนี้ดังชุกชุกชุก เสียมไปจนว่าสิขุดบ่เข้า เสียมเบาๆ ต้องเอาเสียมหนักๆ
แม่น แต่อู้เมื่อย ข่อยนะขุดดินข่อยเมื่อย เมื่อย ข่อยยอมรับอยู่
เมื่อย เมื่อคืนนี้ข่อยก็จนว่า
เออ
นอนฮอดบ่อยากลุกแล้ว
พอแดดฮ้อนๆ จังซี้ โธ่
แดดฮ้อนคักเนาะ แดดฮ้อนคัก ปลูก
โอ้ย เบี้ยมันหลายขนาด เจ้าหว่านบ่ คือมันที่มันหล่น
มันขึ้นเอง
โอ้ย บ่ว่าแล้วเนาะ เม็ดมันหล่นผลึกแท้
เม็ดมันหลายกระโดด เม็ดทุกเม็ดมันบ่ได้เน่าบ่ได้เสีย
ว้ายบ่เสียแล้ว
อยู่ในดินมันก็คันมีน้ำมันก็งอกขึ้นมาเลย
ออก แม่น ทานตะวันก็เบิดแล้วเพราะว่า
เบิดแล้วขึ้นใหม่อยู่ ข่อยหว่านใหม่
บ่
ข่อยก็หว่านใหม่เสริมเข้าไปเรื่อยๆ
แต่ออกมาก็ปลูก ดอกไม้หลายอย่างผสมผสานกันก็งามคือว่าล่ะ ข้อยก็กำลังสิกลับ
สิกลับแล้วบ่
เออ กลับแล้วไปเฮ็ดเวียกซอยลุงเสือ บ่ทันได้แล้วง่ายเด้
ย่าเมือแล้วบ่
ฮะ
ย่าไปแล้วบ่
ไปแล้วเด้เมื่อกี้นี่
เห็นแล้ว
บ่
เพิ่นบ่เปิดประตู
นึกว่านั่งหันหลังให้เขา ซุมข่อยก็ถ่ายเอาแต่รถหั้นแหล้ว
บ่
เออ เพิ่นบ่ได้เปิดประตูเนาะ ถ่ายแต่ย่าขึ้นรถแล้วก็
ถ่ายแต่รถเลยเนาะ
เออ เพิ่นก็บ่ได้ลงเนาะ เพิ่นจอดรับแต่ย่าแล้วก็ไปเลย สวยแล้วเด้ มันสิเที่ยงแล้ว โอ้ย ดอกไม้นะคะ แถวนี้ป้าดานะคะ เป็นคนดูแลนะ FC ทั้งปลูกทั้งรดน้ำนะคะ จากดอกหยังตอนหยังนะคะ หลายอย่างเลย อู้ เฟื่องฟ้าก็เป็นรั้วสวยเนาะ แต่ว่าอันซุมที่มันอันนั้นเนาะ เฮาบ่ได้ตัดเนาะป้าดาเนาะ ต้องมัดไว้ นี่มันแตกยอดมัน เออ แม่นหั่นแหละ โอ้ย ดอกเฟื่องฟ้าพี่น้องสวยงามนะคะ เพราะว่ามีหลายสีผสมกันนะคะ ป้าดาก็ปลูกต้นฝรั่งนะคะ ต้นเสี้ยนฝรั่งนะคะ FC นะ ต้นใหญ่ มีดอก มีหลายสีแท้ ดอกเสี้ยนฝรั่งก็ได้ ยอดมันก็สวยนะคะ แม่นเนาะ เฮาปลูกได้เรื่อง เฮาก็ได้ร้อยมาลัย แม่น
ตอนนั้นเฮานั่งห้อยมาลัยกันเนาะ
หาหม่องแซมนำมื้อนี้แล้วเนาะ
มันบ่มีกล้ามันนี่แหละ
บ่ นี่ได้เบี้ยนำมื้อนี้มันบ่ได้หน่อยเด้อนี่
บ้านๆ เฮาอันนี้น่ะ
แม่นบ่
ข่อยเก็บเอาจากนี่วาน
บ้านก็ทำมันงาม ดอกมันก็สวยคือกันเด้ คือข่อยปลูก คือข่อยหว่านหน้าบ้านน่ะ มันดอกหนาดอกใหญ่อยู่เด้ แบบนั้นมันก็กล้ายากเลย แบบที่อันเฮาซื้อเขาน่ะ
โอ้ย ขนาด
มันต้องซื้อเบี้ยเขามาปลูก
เอฟซีส่งมาให้น่ะ ซองตั้งแพงเลย 15 บาท 30 บาทได้สี่ห้าต้น
เออ มันกล้าบ่ออก ข้อยเคยซื้ออยู่ตลาดน่ะ ซองละตั้ง 20 กว่าบาทพุ้นเด้ จังซองหนึ่งมาหว่านออกต้นหนึ่งสองต้น โอ้ย เฮาต้องซื้อเบี้ยเขามาปลูกเลยจังได้ จังว่านั่นแหล้ว เออ เฮาต้องสั่งเอา ต้องไปเอาหม่องเขาเพาะนะ นั่นแหละ ต้องซื้อแบบนั้นมาปลูกมันจั่งสิได้ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจนะคะ ให้ทุกช่องนะคะ ที่อยู่ที่นานะคะ เนาะ ทำงานช่วยลุงช่วยป้านะคะ นะ ก็ฝาก FC ทุกท่านด้วยนะคะ ช่วยเข้ามาดูคลิปแล้วก็กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ